เรียนรู้ล่วงหน้าผ่านคลิป แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในคาบสอน ทำให้เข้าใจในหลักการและขั้นตอน อีกหนึ่งวิธีสอนที่น่าสนใจ Flipped Classroom ออนไลน์ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางอัจฉราเอี่ยมบำรุง คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนวัดอมรินทราราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากรุงเทพมหานคร วันนี้ดิฉันจะมาสรุปการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานหรือ PA ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในวันนี้นะคะ ก็จะมาสรุปในช่วงแรกนะคะ สืบเนื่องจากในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นักเรียนขาดความคิดรวบยอดในเรื่องเศษส่วนและร้อยละ ทำให้พบว่าสิ่งแรกนะคะที่นักเรียนขาดความคิดรวบยอดนั่นก็คือไม่ได้กลับไปทบทวนเนื้อหานั้นซ้ำๆนะคะ นักเรียนเกิดความงุนงงในเรื่องนั้นก็ไม่สามารถที่จะกลับไปถามใครได้นะคะ เนื่องจากเวลาในห้องเรียนที่เราเรียนรู้กันนะคะ ค่อนข้างมีเวลาที่จำกัดนะคะ ดังนั้นปัญหาในข้อที่สองที่พบนะคะ นั่นก็คือนักเรียนแต่ละคนนะคะ มีความรู้พื้นแตกต่างกัน ดังนั้นนะคะ นักเรียนน่ะจึงมีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนะคะ ในส่วนที่สามนะคะ นั่นก็คือนักเรียนไม่สามารถทบทวนความรู้จากแหล่งอื่นหลังจากที่เรียนจบในห้องเรียนได้นะคะ ดังนั้นนะคะ จึงได้คิดค้นหาวิธีการจัดการเรียนรู้ที่จะช่วยแก้ปัญหานักเรียนที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นที่กล่าวไว้นะคะ จึงได้คิดจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Flipped Classroom นั่นเองนะคะ จากปัญหาที่พบนะคะ จึงได้มาจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานทั้งสามด้านนะคะ ในด้านการจัดการเรียนรู้นะคะ ตัวดิฉันเองได้จัดการเรียนรู้ในรูปแบบห้องเรียนกลับด้าน Flipped Classroom เพื่อแก้ปัญหานะคะ ในเรื่องร้อยละและเศษส่วน อีกทั้งยังจัดทำคลิปวิดีโอประกอบการสอนทั้งสองเรื่องนี้ค่ะ ในด้านที่สองนะคะ ในด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะคะ ตัวดิฉันเองได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานคือ ได้จัดระบบช่องทางการเรียนรู้ผ่าน YouTube ชื่อห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนูค่ะ และในด้านสุดท้ายนะคะ ในด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวดิฉันเองนะคะ ได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน คือจะพยายามศึกษาหาความรู้ค่ะ ในเรื่องการจัดทำคลิปวิดีโอ และการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตัวดิฉันเอง และพัฒนาสู่ตัวนักเรียนค่ะ จากที่ได้กล่าวปัญหาสาเหตุ และวิธีแก้ในเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าจะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบห้องเรียนกลับด้านหรือ Flipped Classroom มาใช้แก้ปัญหาในภาคเรียนที่สองนี้ ก็คือในเรื่องของร้อยละใช่ไหมคะ ขั้นตอนหลักๆนะคะ ที่ตัวดิฉันได้จัดทำมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ตัวดิฉันเองได้จัดทำคลิปวิดีโอประกอบการสอน โดยคลิปวิดีโอที่ได้จัดทำนั้นได้จัดทำด้วยตนเองนะคะ เพราะหากนักเรียนได้เรียนรู้คลิปวิดีโอที่ตัวครูผู้สอนได้จัดทำเองนั้นทำให้นักเรียนได้รู้สึกใกล้ชิดสนิทสนมกับครูผู้สอน และมีความเชื่อมั่นในเนื้อหาที่ครูได้ถ่ายทอดสู่ตัวนักเรียนเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ในขั้นตอนที่สอง ก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอลงใน YouTube ชื่อห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนูนะคะ คลิปวิดีโอในแต่ละตอนนั้น เน้นให้นักเรียนเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เน้นเป็นคลิปวิดีโอแบบสั้นๆ ทำให้นักเรียนไม่เกิดความเบื่อหน่าย นักเรียนสามารถย้อนกลับไปกลับมาในการทบทวนบทเรียนได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวดิฉันเองนะคะ ได้มีการประเมินสื่อในการจัดทำคลิปวิดีโอทุกครั้ง หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนได้ศึกษาคลิปวิดีโอแล้ว ก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือขั้นตอนในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะ และในภาคเรียนนี้นะคะ ได้จัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ตัวดิฉันเองก็มีการเปิดคลิปวิดีโอล่วงหน้าก่อนการจัดการเรียนการสอนทุกครั้ง ซึ่งการเปิดคลิปวิดีโอก็จะเป็นการทบทวนให้นักเรียนได้ทบทวนเนื้อหา ซ้ำๆอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่เราได้มีการเปิดคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษาซ้ำอีกครั้งนะคะ ก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อ นั่นก็คือครูให้เด็กๆนะคะ ได้นำการบ้านนะคะ มาทำร่วมกันในชั้นเรียน ซึ่งการทำการบ้านร่วมกันในชั้นเรียนครูจะเป็นโค้ชนะคะ คอยแนะนำและตั้งคำถามให้นักเรียนเกิดความคิดรวบยอด ให้นักเรียนเห็นมองเห็นปัญหา และสกัดปัญหาที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอออกมานะคะ เพื่อนำปัญหานั้นมาถามครูในห้องเรียนค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คุณครูนะคะ ก็ได้มีการประเมินการเรียนรู้ของตัวนักเรียน และประเมินการสอนของตัวครูผู้สอนเองนะคะ โดยจัดทำแบบทดสอบผ่านทาง Google Form และสะท้อนผลการเรียนรู้ทันทีค่ะ จากผลการดำเนินงานนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบห้องเรียนกลับด้านหรือ Flipped Classroom นะคะ จากการประเมินสื่อนะคะ จากการศึกษาคลิปวิดีโอก่อนการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในด้านแรกเรื่องความเข้าใจในเนื้อหานะคะ นักเรียนประเมินได้ค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งเจ็ด ค่ะ ในด้านที่สองนะคะ นั่นก็คือในด้านความคมชัดของภาพและเสียงนะคะ นักเรียนประเมินให้ค่าเฉลี่ยได้ สี่จุดหกหนึ่ง ค่ะ และในด้านสุดท้ายนะคะ การนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ นักเรียนประเมินได้ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่หนึ่ง ซึ่งจะเห็นว่านะคะ อยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียวค่ะ และในการประเมินผลเชิงคุณภาพนะคะ จากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Flipped Classroom ในครั้งนี้นะคะ จะเห็นว่านักเรียนร้อยละ แปดสิบจุดแปดแปด มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ที่ได้ตั้งไว้นะคะ นั่นก็คือร้อยละ แปดสิบ นั่นเองค่ะ จะเห็นว่าการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบห้องเรียนกลับด้านหรือ Flipped Classroom นะคะ ทำให้สามารถแก้ปัญหาผู้เรียนที่ขาดความคิดรวบยอดในเรื่องร้อยละได้ และทำให้บรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้ค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือปัญหาอุปสรรคที่พบในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบห้องเรียนกลับด้านในครั้งนี้นะคะ ปัญหาที่พบในข้อแรกนะคะ นั่นก็คือนักเรียนบางคนนะคะ ยังไม่มีความรับผิดชอบในการไปศึกษาคลิปวิดีโอล่วงหน้า อาจจะเป็นเพราะนักเรียนนะคะ บางคนนะคะ มีปัญหาอุปสรรคในการที่ขาดเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารนะคะ ในการไปเรียนรู้นะคะ จะต้องคอยผู้ปกครองนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองนะคะ ก็ได้แก้ปัญหาโดยการเปิดคลิปวิดีโอทุกครั้งก่อนการจัดการเรียนการสอนค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็คงจะเป็นความภาคภูมิใจของตัวครูผู้สอนเองนะคะ ที่ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบห้องเรียนกลับด้านหรือ Flipped Classroom ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวนักเรียน และเกิดประโยชน์ต่อวงการศึกษาไทยมากที่สุดเลยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ